เป็นความภาคภูมิใจในวงการภาพยนตร์บ้านเรานะคะ เมื่อภาพยนตร์ไทยแนวดราม่าอย่าง One for the Road นะคะ วันสุดท้ายก่อนบายเธอ เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ เข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า โดยทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาตินะคะ ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวดีให้แฟนๆได้ทราบค่ะ ว่าสมาพันธ์ภาพยนตร์นั้นเลือกภาพยนตร์ไทยเรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ ก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ เพื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า ทั้งนี้นะคะ ทางสมาพันธ์ภาพยนตร์นั้นได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ สิบสี่ ท่านค่ะ โดยมีนายนคร วีระประวัติเป็นประธานในการพิจารณาภาพยนตร์ไทย เพื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า ในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม ninety-fifth Academy Awards for Best International Feature Film ค่ะ ซึ่งผลการพิจารณานะคะ มีมติเรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ เป็นภาพยนตร์ตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ